เฮ้ยไอ้อีกหน่อยเดียวก็สิชนะแล้วนะเมื่อคืนเนี่ย 2-1 อ่ะโอ้ยเสียดายเนาะไอ้เนาะเออเสียดายอีหลีละ
มึงได้เบิ่งบอลบ่เมื่อคืนนี่เบิ่ง
เอาเล่นตามแผนนะเมื่อนี่เล่นตามแผนโอเคบ่เอออาราโจเมื่อคืนนี่วันวิสกามันเสียบถือกอยู่บ่วะกูว่าบ่ถือกเด้เออป๋าเมื่อคืนนี่เขาคือเป่าจุดโทษวะเออมันก็เป็นตามเกมมาละเออตกลงโค้ชแต๊กจะพากครูเฮาหรือครูเมื่อคืนนี่วะเออเฮ้ยแบทแมนบูโน่ยิ่งงามแต่ว่าเมื่อคืน
แม่นอีหลี
ผมขอถามป๋าอีกแน่มันก็เป็นจุดโทษเออมึงเสือเขาโลดเขาเลี้ยนมานะหำเอออย่าไปเถียงเขาเนาะ
ไอ้หัวหน้าครับเมื่อคืนก็เหนียวนะครับ
เออไอ้กินยาบอกต่อยเป็นอาหารด้วย
นี่แต่กองกลางยิ่งไว้ต่อยบอกมาซื้อผมกับบ่มาซื้อจักเทื่อเออ
เออมากเริ่มเกมเมื่อคืนนี่เอาไหมเอาไหมเอาเกมนี้ก่อนนะไปไปตามแผนเลยเฮ้ยดันขึ้นมานะเออ
Angles it back. Conte. Well, he certainly caused all of that. But was never
โอ้ยเสียดายเด้โดนๆได้ยิงเทื่อนึงบ่เข้าซ้ำเออ
ติดใส่ก้อยออกไปหลายโหดเฮ้ยเสียดายครับโอ้ย
Osimhen. Just couldn't get it through.
โอ้ยบักฮานี่คือปิดมุมดีเถอะวะเฮ้ยมาโยนบอลมาน้องไอ้เปิดมุมจะบาดด้วยเนี่ยเฮ้ย เตรียมตัวเฮ้ยยกมือขึ้นแน่บักได้เสียวบอลเลยเฮ้ยยืนตามแผนเลย
The corner courtesy of Lionel Messi. Not the most confident clearance. And Messi in a good position. What can he and his teammates do? Pulls it back. My goodness, that save. Fully stretched he was.
ว้ายบักนี่ขึ้นเหนียวนะวะ
โอ้ยเสียดายเด้ลูกนี่นะเฮ้ยประตูมันขึ้นเหนียวเหรอวะเฮ้ยเอาไหม
Fired over by Messi. What an important
โอ้ยมือนี่กูคือบ่มีดวงนะวะเฮ้ยหุนหวยเว้ยเฮ้ยเบียดขึ้นมงมันจะถือกมือบ่
ก็ถื
อกอนปอบอกกันนั่นเอ้ยเอาไหมเฮ้ยดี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 แล้วดีแล้วไป
Room to roam here for Everton. He's in with a chance. And there is the opening goal. Well, arguably against the
ว้ายบักโอน่านาตรงเป็นตรงมึงเป็นยังไงครับว้าโคตรครับผมสุดยอดปะครับยิงบอมปะครับว้าย
เฮ้ยเพื่อนมึงเจ๋งอีหลีวะเฮ้ยตบมือให้มันนะเว้ย
He's done superbly well to pick out a teammate here.
เฮ้ยใจมาเพื่อนมาเอาทางสะดวกกูก็ซัดตัว เต็มคอเป็นไงมาทางสะดวกไปเอาเต็มคอเป็นไงสะใจครับผมยาวเยี่ยมน้องเยี่ยมยิ่งสิละเจ๋ง yes ฮู้จักบ่ตัวฮู้จักบ่เบโต้อะเบโต้เว้ยบ่เป็นเอโต้เบโต้เบโต้เว้ยเยี่ยมบ่
With their attacking play. It's all been a bit too slow. If they can pass
Oh, look at this, they must score. Well, somehow the goal.
เฮ้ยเดินเกมต่อเนื่องเลยบ่เป็นหยังเฝ้าเดินเกมต่อเลยโอ้บักฮอนี่มันขึ้นเหนียวแต่วะเอ้ยมันใส่ไว้เอายังไงดีวะเอาคืนมาเตะมุมลูกกูสิไปมงมันเนี่ยเออกูเตะก็ได้ว่ากูมงมาถึงหรอกเฮ้ยบักได้สิเอายกมือขึ้น
So the corner played into the box. Too close to the goalkeeper to... And there it is, a chance. Oh, it's off the post. You don't want to give the ball away there. Well, so close, and it goes to...
โอ้ยคือพากันยิงขาอ่อนนะครับไอ้มันเป็นยังไงเฮ้ยน้องมึงเข้าไปแก้
Definitely
เกมเนอร์มอมเปเฮ้ย
I have to say, just
เบิ่งทางนี้ เออครับให้ผมดันเลยป่ะครับแมนดันไปแล้วก็เตรียมยิงสอดเข้าไปตามนี้เลยเด้อน้องเออครับผมโค้ช
Go. Well, an attempt to
โอ้ยกูลืมไหว้พระบอกว่าเมื่อคืนนี่เฮ้ยเฮ้ยเอาเงินบอดมาเฮ้ย ไป
Into the corner, opened up his body,
บุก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  บุก
made the right sort of contact.
เดี๋ยวขอตั้งสมาธิก่อน เฮ้ยไปเฮ้ยดันขึ้นไปเดี๋ยวกูสาดเย้าขึ้นไปเลยไปโยนเฮ้ย ยกมือบอกนะเสียย้อนไปใส่นะเออ
Game, Stuart.
Well, he has
เฮ้ยซีเมนเบิดเกมเขาบ่เห็นโตเลยว่าโอ้ยบอลมาถึงข่อยไหมไอ้เจ้าก็จ่ายมาดิล่ะเออเดี๋ยวครึ่งหลังกูจ่ายให้
struggle.
ดอก
And that's one of the reasons
บักซันโซมึงเล่นบ่ได้เห็นบ่ตำแหน่งนี่ถ้ามึงเล่นบ่ได้กูสิเปลี่ยนไอ้เมสซี่ขึ้นไปเล่นเฮ้ยผมว่าแม่นซันโซครับเออมันอยู่ไสล่ะบักซันโซมันเข้าห้องน้ำครับ
ทำท่าปวดฉี่หนีความผิดครับโค้ช
เออผู้ใดปวดขี้อ่ะเออบ่รู้คือกันน่ะถามเขาเบิ่งดูเฮ้ยห่วงบุกเด้อนะเว้ยครึ่งหลังนะน้องๆโอเคบ่
ครับผมได้เลยโค้ชเอ้าถ้าไทยแมนยูยิงเข่าอยู่คือท่าโดนเอ้ากูลืมเอาฟิล์มมาตินี่โอ้ย
Well to their style of play. He's a skillful player, but the move will just bring out the best of him. It's a good signing for both him and the club.
That's effective pressure high up the pitch. Well, very effective play in possession. And a chance to level it.
ขอบคุณหลายๆครับไอ้เมสซี่ว้าย เล่นตามแผนเดียวคุยกันไว้เลยไอ้สุดยอดเจ้านี่เฮ้ย
ไอ้เรื่องตีเสมออะไรแบทแมนเลย
ยับเฮ้ยผมบอก แล้ว
Well, he's not going to waste this chance.
แค่ไอ้ใจมากผมจัดให้ได้เบิดไอ้เมส ซี่
Away with great confidence. That's a good finish.
ไหลมาไหลมาจิ๊บจอขนาดนี้กูซัดเต็มคอเพียงไหน จังโม โอ้ยมาเอ้ยถึกตีเสมอจนได้เฮ้ยสุดนี่
He needs to get his team going again.
21 ออก 13 เข้า
ไปน้องลงไปแก้เกมให้กูด้วยโอ้ยมาออกมาพักมึงอะเดลี่ เออขาอ่อนมันมึงนี่เนาะ
เอ้ามันจะเปลี่ยนโตกันยังบ่ทันได้แล้วบ่คือจังไหนเนี่ยผมอยากเตะเลยเนี่ย
Switch things around.
15 ออก 13 เข้า
มาหมุนเมื่อเลยเร็วๆเขาอยากลงเร็วมาเออไปน้องไปลงไปเปลี่ยนไอ้นะไปเอ้ยดันไปทางขวาแล้วเว้ยเอ้ยได้เลยครับโค้ชครับผม
62 ออก 15 เข้า
โอ้มันจะเปลี่ยนกันยังบ่ทันแล้วอยู่บ่โตเนี่ยมันจะเปลี่ยนจากโตเนี่ยเออ10 โต20 โตก็ได้ครับผมได้ลงเหรอเฮ้ยมา
11 เข้า 2 ออกโอ้ยเมื่อยละครับเปลี่ยนหลายโตแท้
เออมันแก้เกม เกมมันเดือดเกมมันเดือดอ้าวไมนูลงมาแล้วเดี๋ยวจัดให้ หมดเวลาการแข่งขันแล้วเรียบร้อย เอาไว้อ้าย กินกันบ่ลงนะครับเฮามื้อนี้ สุดยอด เฮ้ย อ้ายครับ จับมือหน่อยครับ น้องเล่นดีเว้ยมึงมื้อนี้ สุดยอดนะครับ โอ้ ครับ สกอร์มิตรภาพครับอ้าย มื้อคืนนี่ตกลงจังได๋วะ เอาอย่าเว้าเรื่องมื้อคืนกัน ยังบ่ได้แล้วอยู่บ่นี่ มันจังได๋นี่ จุดโทษหรือบ่จุดโทษ ก็จุดโทษก็จังเสมอ 2-2 เลย โอ้ย เจ้าอย่าเว้าหลาย ดูหลาย เฮ้ย มุบ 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 แต่กูว่าตอน 2-1 มีคนหน้าเหลืองอยู่เด้ กูว่าจังซั่นละ
เฮ้ย อีหล่า เมื่อคืนมึงได้ชาร์จกล้องไว้เอื้อยอยู่บ่ ชาร์จอยู่จ้าเอื้อย
ป๊าด อ้าย ลูกไมนูยิงเมื่อคืนนี่มันสุดยอดอีหลีว่ะ ปั่นเข้าโค้งไปเลย โอ้โห คักขนาด
โอ้ แต่กับเสมอกับเอเวอร์ตัน 1 ประตูต่อ 1 กินกันบ่ลง เป็นจังได๋แน่ครับมื้อนี้ครับผม เป็นจังได๋อาการน่ะ
ผมกะมื้อนี้เอเวอร์ตันออกนำเฮาก่อน เฮาก็เลยตื่นนะครับ
ถือว่าเป็นสกอร์มิตรภาพนะครับ โค้ชแต๊กเนาะ สำหรับ 1 ประตูต่อ 1 ครับผม แล้วก็เมื่อคืนนี่ 2 ประตูต่อ 2 นี่ถือว่าเป็นสกอร์แบบใดครับ
ครับ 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 มันคือสกอร์โลกสงบสุขเนาะครับเนาะ ก็โอเคตามนั้นแหละครับเนาะ บ่อยากเว้าหลาย
กลับมาเกมเอเวอร์ตันกับแมนยูคู่นี้นะครับ รู้สึกว่าแมนยูสิเกมรุกฝืดๆ โค้ชแต๊กปรับอีหยังหรือเปล่าครับ
ผมรู้สึกว่าซานโชซ้อมบ่ถึงนะครับ ยิงขาอ่อนๆ เตะแป๊บเตะออกก็เสียดายอยู่ครับ
เห็นว่าครึ่งหลังโค้ชแต๊กดันเมสซี่ขึ้นมายืนแทนเลยแม่นบ่ครับ
แม่นครับ บ่ซั้นก็คือสิบ่ได้ประตู ขอบคุณหลายๆ ครับ